เมื่อนี้น้องสาวลากับเอกกี้กับอันพี่เลี้ยงนางงาม มาค่ะ มาสอนกุ้งซีน้ำกันเนาะค่ะเนาะ
แต่นะ โอ้ยท่านั้นมีคนอยู่ตัวน่ะเขามาเฮ็ดหยังวะ
ป้าเพิ่นก็มาอยู่น้ำไห้น้ำพุเพิ่นแล้ว
น้ำไม่เย็นดีเลยแม่
นี่น้ำไม่ขุ่นมาแม่
นี่มึงปลาการ์ตูนปลาการ์ตูน
อ่ะพี่เลี้ยงนางงาม
สวัสดีค่ะ เออพวกมาแม่
มิ่ง มิ่ง มิ่งและแห้งหมัน เสร็จแล้วพวก
นั่นน่ะ
เอาโอ้ยมันที่ถึกไหม มันที่ถึกแม่
มาเฮ็ดอีหยังวะท่านั่นน่ะ
แล้วว่าเอก บ่เล็กบ่เล็กบ่เล็ก
ถึกบ่ละ
มันจะกุ้ง
ปล่อย
ใส่เบิ่ง
มันจะกุ้งปล่อย
เอกเอกบางนี่เอกที่พวกมันขึ้นทางไหนฮะ
อืม กุ้งตัวน้อย
ฮะเนี่ยน่ะต้นไม้ต้นน่ะ
เอาออก เบา
เอกบางนี่เอก
ไปเบิดกุ้ง
อันนี้ สีอันตะฟังสีอยู่ไฮเนาะค่ะเนาะ
โอ้ มาดูไหม เอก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  เอกบางนี่เอก เอกอะ
มองเห็นน้ำชี
เอกบางนี่
นั่งหัวใจเศร้า โศก
น้ำพวกนี้ตัวมันเงี้ยนบ่ค่อยกับที่เหรอ
มีแหละเนาะ
เอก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 นี่ออกดู
เหมือนดังโลกทั้งโลกเธอแบกไว้ คนเดียว
เอกเอกเอกมึงได้เอก
ไรหนอจะร้ายเฮ็ดน้องเมียอายจนสีดเสียว
ได้เหรอ
มาร้องไห้อยู่คนเดียว พอได้เห็น แล้วใจอาย
โอ้ยไปกากี้ ไปไปไป
ยายา
ที่เด่นปะกูทางนี้ที่ว่าน้ำ
มื้อนี้พานแดงบ่มาสิได้บ่เนาะมื้อนี้มาแต่พานมิ่ง
เอก
พานมิ่งกับพี่เลี้ยงนางงาม กับพานดาดาด้า
จะไปให้หนัง รู้แล้วไหม
เอามาแม่คู่เอาคู่มา
เขียนว่ามึงป้ากุ้งหลายเลย
ได้บ่นาง
เอกมาเบิ่งนี่เอกกูดูหลายเอก วู้นี่มันหลายจริง
ครั้งแรกที่ที่มีตัวเดียวว่าบัดนี้คือบ่มีวะ ที่ไปใดไว้แท้
หาเบิ่งดิบน้ำ เนี่ยเนี่ยตอนแรกเห็นเต้น
คือเฮ็ดเสีย
เอาคู่มาใส่ละเอกเอ้ย พวกเอาคู่มาให้แม่ดา
ไม่เลย เนี่ย มือมีอ๋ออ๋อ มือมีครับ
ได้เนาะดาเนาะ
ไปมาเลย
ดาดาบอกมีหนึ่งตัวมิ่งแล้วมันหมาน่ะแต่เก่าอ่ะ
ปุ๊ ว่านี่ละ
โอ้เต้น
ได้อยากโตใส่เบิ้ง โอ้ ตัวใหญ่เติบตัว
อันสอนไปน้ำไหนนี่น้ำมันน้ำโฮมเนาะ มันก็อยู่ต่างแดดเลย
อืมส่วนมากว่าสิอยู่ในโฮมมา ใส่เบิ้ง
นี่นี่แหละตัวนึงอ่ะเย็ดเย็ดเอามาใส่
ลูก
เห็นบ่ดาดา
เห็น เปิดเลาะไปเนี่ยได้สองตัว
ไปเย้ ไม่เที่ยวนี้ ขึ้นมาไกล
เป็นตาคือบ่ดาดา
น้ำเนาะ
พวกแกบอกนะลงน้ำก่อน
ก็ได้ยักโตได้ติบาทเนี่ย
คนไม่ได้
ว้ายแม่ตัวเอียงเลยนะ เฮ้ยจะปาดเอานี้ปาดนี้
เฮ้ยเกียรติตำปาด
อย่างเงี้ย
โอ้ยเขียดตะปะซื้อกะย่าน
นี่นี่
ย่านว่ามันเฝ้าระวัง
ฮะ
ญาติว่าจิตปาดที่เฝ้าระวัง
เฝ้าระวังโอ้
ญาติมัน
เอกรู้แล้วว่าเอกไปเอก เอกมาเนี่ย มาเนี่ย พวก เบิ้งสองด่าน
กินข้าวอิ่มแล้วไหมไหม กินให้มันอาหารย่อย อันเฮ็ดสอนไปสอนมาอาหารก็ย่อยดอกสิ ไปกินไหมติบัดนะ นี่บ่คอยกาบกี้บ่สุ
บ่รู้
ร้านได้บักหอยกาบหลายหน่วยแล้วเก็บเอาโลดละเอาไปผัดกะเพรามื้อแลงเฮา
เอาไม่ไปผัดกะเพรา
อือ เออก็ได้วะ
จับบอก
เอาล่ะเอาอันนี้มาใส่ เอาไปตายแล้ว
ถ้ามันหน่วยน้อยหลายก็บ่ต้องเอาลูก เอาสีใหญ่ๆเติบ
มึงตุกด่ารถก็ได้เก่งไหม
ปลา
พักกัน ได้กุ้งแน่ได้หอยแน่เนาะค่ะ
เอาเฮียอีกคนน่ะ
โอ้เฮีย
ไปบักลาไป
ใส่เบิ่งผลงานเขาได้หลายปานใดแล้วนาง โอ้ได้หลายเติบแล้วไปผัดกะเพราแรงเขา
เออ มันที่กอเบ็ดเพิ่นได้ลูก
ผู้ควบนี่ตีกันซะแล้วรายการ มีรายการตี
เดี๋ยวนี้โอ้ย
จะเฝ้าลองไปก้อนผู้เขานั่นแม่เท่า ผู้สอนไหม โอ้ผลงานน่ะได้หลายบันได
หาสอนกุ้งบ่ได้กุ้งได้ตั้งแต่
กุ้งกุ้งบ่ได้ได้แต่หอยกาบกี้ค่ะพี่น้องเห็นบ่ฮะ
หอยกาบกี้
มันก็มืดแท้นางเห็นบ่
เครื่องคุจ้ะ
ได้ยีดอกเกือบเครื่องขู่จ้ะ จังไปผัดกะเพรากันเนาะ
เป็นตัวน้อยตัวใหญ่ปนกัน
หอยกาบที่เฮาอันไปหาได้แล้วบัดนี้ก็สิมาต้มเนาะค่ะเนาะ พี่เลี้ยงนางงามจังสิมาทำการผัดเนาะค่ะ พี่น้องจังเบิ่งกันเนาะค่ะ สิมื้อนี้พี่เลี้ยงนางงามสิผัดบักหอยเนาะค่ะ
บอกแล้วบอกแค่
จังไปเบิ่งกันตอนผัดเนาะค่ะ ค่ะนี่กับบักม่วงแก้มแดงแน่บักม่วง บักม่วงฟ้าลั่นแน่อหย่างแน่เนาะค่ะ หลายอย่างหลายแนว อัน บักม่วงแก้มแดงนี่แซ่บแซ่บเด้ค่ะ พี่น้องเคยกินบ่ อัน หลังจากที่ มาจากงมหอยแล้วเนาะค่ะก็ได้นี่แหละค่ะบักม่วงบักอีหยังมาไว้ พี่น้องเบิงพอง บักฮุงเฮิม นี่บักฮุงเฮิม บักม่วงแน่บักฮุงเฮิมแน่เนาะค่ะเนาะ บ่ต้องซื้อต้องหา ของอยู่บ้านนอกคอกนากันยังสี่ละค่ะ กินแทนขนมได้ อยากกินส้มก็กินหมักม่วงอยากกินขนมก็กินหมักม่วงสุกเนาะค่ะเนาะ พี่น้องมาเด้อค่ะเด้อกินน้ำกัน งามบ่ค่ะบักม่วงแก้มแดง แซ่บแซ่บ ม่วงฟ้าลั่น โอ้น้องสาวล่ะว่าบักม่วงเขียวเสวยว่าซั่นค่ะบ่แม่นฟ้าลั่นพะนะ เขียวเสวยพะนะค่ะ เอามาจากบ้านข่อยพะนะค่ะ ตอนนี้ก็คือสิใกล้สิหมดแล้วล่ะซ้อม ไปค่ะไปกินผัดหอยน้ำกันไปเบิ่งผัดหอยน้ำกันเนาะค่ะเนาะ ค่ะแบบนี้มาฮอดตอนขั้นตอนการผัดเนาะค่ะผัดหอย กับหลานสาวลา ตำเครื่อง โอ้ยกินสุดยอด เครื่องกะสิมี หอมกระเทียมใส่หอดตะไคร้ สูตร สูตรลับสูตรพิเศษของ หลานสาวลานี่ โอ้ใส่น้ำปลาลงไปค่ะ ผัดหอยกาบกี้ น้ำมันหอยโอ้ โอ้กินสุดยอดเลยว่ะ ไปหยอดน้ำนะคะ โอ้ โอ้แม่ครัวแม่ครัวมือใหม่
อะไรอีหล่ะ
ผัดหอยลายไล่โควิดนะคะ <laughs> พี่น้องเบิ่งเด้อค่ะโอ้ยบ่แม่นค่ะผัดหอยกาบกี้ผัดหอยกาบกี้ไล่โควิดเนาะค่ะ
หอยอันนี้หอยกับอี
เผ็ดแบบรสชาติแบบโอ้ยบ่ต้องห่วงใส่แป้งนัวเข้าไปอีกค่ะ
ดีนิดนึง
เฮ็ดอยู่เตาคลาสสิกของดาด้าอีกแล้วโดยลูกสาวดาด้าของลูกสาวของดาด้าเองนะคะมื้อนี้ นี่ มิ่งกี้พี่สาวของเอกกี้เป็นคนลงมือ เครื่องปรุงได้รสชาติไป พี่เลี้ยงนางงามเป็นคนปรุง ใส่เลย แม่แม่ครัวสองคนเลยเด้อค่ะมื้อนี้ หอยกาบกี้ที่เป็นงมมาเมื่อเว้นนี่แหละค่ะ มื้อนี้น้องมิ่งบอกว่าอยากเป็นแม่ครัวเองเนาะค่ะเนาะ อ่าเป็นตาแซ่บเติบอยู่ด้วยล่ะนาง
ชิมอีกนะ
กินรส พี่เลี้ยงนางงามเป็นผู้ปรุงแล้วมิ่งเป็นผู้ผัด เออ อืมแซ่บอยู่
เอาแล้วเนาะ
อืม
อืม
ใส่ใบ
รู้แล้วค่ะ
โหระพา สูตรลับเฉพาะของพี่เลี้ยงนางงามนะคะ เออผัดให้มันลวกละ วันนี้ลูกสาวดาด้าลูกสาวใหญ่ของดาด้าเป็นผู้ ผู้ผัดพี่เลี้ยงนางงามเป็นผู้ปรุงเอา แม่ครัวสองคน เป็นตาแซ่บไปละ ตาแซ่บเลย <laughs> โอ้ยเป็นตาแซ่บอยู่ตัวฝีมือของ พี่เลี้ยงนางงามกับน้องมิ่ง แซ่บบ่แซ่บแซ่บนางมา
แซ่บบ่ที่ฝีมือเจ้าของอ่ะ เอามา
นางมาแซ่บแซ่บว่าสั่นเอาบาดนี้ จะได้ลาพี่ลาน้องเข้าไปเพราะสำนีเนาะ
จ้ะ
กับพี่เลี้ยงนางงามเด้อค่ะ
สวัสดีค่ะ
<laughs> แล้วก็มีพี่เลี้ยงนางงามเนาะค่ะเนาะ
สวัสดีจ้า
จะพอกันคลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะ
บ๊ายบาย